เหตุผลว่าทำไม KruJeab ถึงเลือกไปเรียนต่อป.โทที่ออสเตรเลีย ง่ายๆเลยค่ะ อันดับแรกนะ KruJeab มองว่าค่าครองชีพที่นู่นเนี่ยไม่ค่อยสูงมาก และค่าเรียนที่นู่น และค่าใช้จ่ายค่ากินอยู่ทุกอย่างเนี่ยค่อนข้างจะถูกกว่าถ้าเทียบกับประเทศอื่นๆ เช่นในอเมริกาหรืออังกฤษ KruJeab ก็เลยเลือกเรียนที่นี่ค่ะ อยู่ใกล้ประเทศไทย ดังนั้นเนี่ยค่าเดินทางหรือค่าตั๋วเครื่องบินเนี่ยก็จะไม่แพงมาก KruJeab เลือกไปเรียนเนี่ย KruJeab มองว่าตัว curriculum หรือหลักสูตรของเขาเนี่ยค่อนข้างเหมาะกับสาขาวิชาชีพที่ KruJeab สนใจ และเป็นคอร์สที่เรียน 2 ปี ดังนั้นเป็น 2 ปีที่ราคาไม่แพงมาก และได้คอร์สที่เราอยากจะไปเรียนหรือตรงกับสายวิชาของเรา KruJeab ก็เลยเลือกไปที่ออสเตรเลียค่ะ ดังนั้นใครที่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะไปเรียนที่ไหนดีออสเตรเลียเป็นหนึ่งตัวเลือกที่ KruJeab มองว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยค่ะ ดังนั้นก่อนไปเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ ทั้งเรื่องของคะแนนภาษาอังกฤษ เอกสารต่างๆ เพื่อยื่นขอวีซ่า และการเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมที่จะไปใช้ชีวิตด้วยตัวเองอยู่ที่นู่น และการเรียนที่ต้องบอกเลยว่าหนักอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าไปอย่างมีความพร้อมเชื่อเลยค่ะว่าไม่ยากอย่างที่คิด ดังนั้นใครที่มี plan อยากเรียนต่อต่างประเทศ KruJeab ขอแนะนำให้ลุยเลยค่ะ
Open Durian เย้!